คุณผู้ชมครับสายรุ้งจากบทประพันธ์ทมยันตีถูกนำมาทำเป็นละครถึง3ครั้งและนี่คือพี่ภาคหรือว่าคุณพงศธรและเมธินีทั้ง3เวอร์ชันครบเลยนะครับนี่คือสายรุ้งพ.ศ. 2528 ครับพี่ภาคหรือพงศธรแสดงโดยคุณตู่นพพลเมธินีแสดงโดยพี่ตั๊กมยุราครับคุณผู้ชมแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยดินยังเกิดไม่ทันฉะนั้นใครเกิดทันมาพิมพ์เล่าหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าถ้าเกิดดูเวอร์ชันปัจจุบันแล้วเห็นความแตกต่างก็บอกความแตกต่างได้ใต้คลิปฉะนั้นดินจะขอเทียบความแตกต่างของสายรุ้งปี 40 และสายรุ้งปี 65 ที่เราติดตามร่วมกันล่าสุดทางช่องวัน 31 นะครับไปที่ประเด็นแรกก่อนคือปมที่พี่ภาคประสบอุบัติเหตุและทุกคนเข้าใจว่าตายไปแล้วแต่ว่าที่จริงยังไม่ตายนะครับปี 40 จะไม่ซับซ้อนครับก็มีการเล่าว่าเมธินีเขียนจดหมายไปบอกเลิกพี่ภาค จากนั้นพี่ภาคก็เสียใจดื่มเหล้าขับรถประสบอุบัติเหตุ ทุกคนเข้าใจว่าตายแต่จริงๆเขาไม่ตายครับมาที่ปี 65 เนี่ยจะมีความซับซ้อนมีตัวละครเพิ่มเติมเข้ามาโยงใหญ่มีเรื่องของฆาตกรรมแม้ว่าตอนแรกจะเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุเมธินีเขียนจดหมายไปบอกให้พี่ภาคเลิกติดต่อครับเพราะว่าจะเข้าวงการพ่อแม่ก็เลยขับรถพาพี่ภาคไปหาหมอเพราะว่าเขาป่วยเลยนะจากการบอกให้เลิกติดต่อในรอบนี้ระหว่างทางเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำระเบิด พ่อแม่ตายทุกคนเข้าใจว่าพี่ภาคตายด้วยแต่จริงๆอ่ะมิสเตอร์ลูแปงก็เข้าไปช่วยดูมาถึงตอนนี้ยิ่งชัดเจนเลยว่ามันเป็นการฆาตกรรมโดยรัฐมนตรีปาริสาน่าจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างชัดเจนครับมาต่อกันที่ประเด็นที่2นะครับมีการนำเสนอเรื่องราวของพี่ชายข้างบ้านก็คือพี่ภาคนะครับซึ่งเล่นกับน้องเมย์มาตั้งแต่ตอนเด็กเลยทั้งคู่ผูกพันมีเรื่องราวมีการ support ร่วมกันครับพอถึงจุดหนึ่งนะครับพี่ภาคต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศปี 40 นำเสนอว่าไปเรียนที่ประเทศอังกฤษส่วนปี 65 นะครับไปเรียนต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ประเด็นที่3อันนี้สำคัญนะครับคือการเฉลยความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยพงศธรเนี่ยคือพี่ภาคเองครับน้องเมย์ปี 40 เนี่ยทุกคนมารู้ความจริงในงานมั่นของเจนกับหมอพรพันธ์ครับคุณผู้ชมแต่ว่าหลังจากที่มีการรู้ความจริงแล้วว่าความสัมพันธ์ของเมธินีกับพี่ภาคหรือว่าพงศธรเนี่ยมันยังไม่ดีครับด้วยความที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ภาคเขาก็ทำอะไรกับเมธินีไว้เยอะเหมือนกันเป็นการเหมือนกับมาแก้แค้นนะครับฉะนั้นเขาก็เลยต้องตามไปง้อค่อนข้างแบบ หนักหน่วงเหมือนกันครับคุณผู้ชมกว่าจะมาดีกันเนี่ยช่วงประมาณแบบใกล้ๆละครจบเลยอะช่วงละครจบเลยครับคุณผู้ชมส่วนปี 65 ครับในตอนที่ 10อ่ะก็มีการเฉลยความจริงเพราะเมธินีเนี่ยถูกท่านภพหลอกไป อยู่ในช่วงที่แบบวิกฤตครับพงศธรก็เป็นห่วงตามมาช่วยระหว่างทางที่ได้คุยโทรศัพท์กันเขาก็เลยเฉลยความจริงว่าพี่ภาคยังไม่ตายพี่ภาคยังอยู่หลังจากนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าตลอดเรื่องจากที่ติดตามมามันดูอึมครึมตอนนี้มันเหมือนแบบสว่างวาบเราเห็นรอยยิ้มของตัวละครสายรุ้งกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมแต่น่าติดตามว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่ออีกนิดนึงแล้วกันครับพูดถึงคุณพงศธรว่าพี่ภาคอะดินว่าถามคุณผู้ชมด้วยแล้วกันคุณผู้ชมคิดว่า2เวอร์ชันนี้พี่ภาคหรือพงศธรอะเป็นยังไงส่วนตัวดินนะดินมองว่า พี่ภาคหรือพงศธรปี 40 นะเขามีความแบบ มีความดุ มีความแรงมากกว่าเวอร์ชันนี้ครับเวอร์ชันนี้อาจจะมีความปากร้ายนี่ก็ปากร้ายเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ถึงกับดุครับเวอร์ชันนี้ไม่ถึงกับดุเราจะเห็นว่าเขายังมีบางมุมที่อบอุ่นแล้วคอย support คอยช่วยเมทินีแบบโหแทบทุกครั้งเลยนะครับคุณผู้ชมไปที่ข้อต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของคุณแม่มันธนาครับปี 40 เปิดเรื่องมาเนี่ยโอ้เห็นได้ชัดเลยว่าแม่มันธนาติดเหล้าติดการพนันครับเป็นการไปเล่นการพนันกับแบบแก๊งแบบคนที่รู้จักคนสนิทคนใกล้ชิดคุณนายบานเย็นอะไรเงี้ยนะเปิดโต๊ะเล่นกันแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเข้าบ่อนนะไปเล่นการพนันแล้วก็ติดเหล้าหนักมากหนักมากๆเลยครับคุณผู้ชมแต่ว่าพอมาเป็นปี 65 จะไม่ได้เห็นภาพของแม่มันธนาที่แบบ ติดเหล้าหนักอะไรขนาดนั้นเราจะเห็นภาพนั้นตอนที่แบบเล่าย้อนไปในแบบวัยเด็กเนี่ยอาจจะมีบ้างแล้วก็ไม่ได้มีแบบเข้าบ่อนสมาคมอะไรจะเป็นการเล่นออนไลน์มากกว่าก็เข้ากับยุคสมัยครับคุณผู้ชมแต่ว่าท้ายที่สุดในช่วงท้ายอ่ะแม่มัณฑนามีการแบบบำบัดมีการเลิกเหล้าด้วยนะครับคุณผู้ชมส่วนเมทินีครับเป็นข้อต่อมาเมทินีเนี่ยในปี 40 นะครับมีการนำเสนอชัดเจนว่าเป็นนางแบบเปิดมาก็เห็นว่ามีการเดินแบบมีการถ่ายแบบมีงานอย่างต่อเนื่องชัดเจนเลยนะครับเป็นนางแบบดังเลยส่วนปี 65 ครับคุณผู้ชมนำเสนอว่าเป็นดาราสาวท่านหนึ่งที่โด่งดังแต่มันอยู่ในช่วงตกอับเราจึงไม่ได้เห็นภาพว่าเข้าไปกองถ่ายไปถ่ายละครอาจจะได้เห็นว่าเขามีงานนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพรีเซนเตอร์มากกว่าแล้วก็มีการมาขายอาหารเสริมนะครับคุณผู้ชมส่วนคุณแววพันธ์กับคุณทรงยศนะครับในปี 40 เนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วก็ถ้าเทียบกับปี 65 เนี่ยดินว่า เหมือนกันจุดหนึ่งตรงที่ว่าเขาก็มีเรื่องกันด้วยความที่แววพันธ์ก็หึงหวงเข้าใจว่าทรงยศเนี่ยไปมีผู้หญิงอื่นโดยเฉพาะเมทินีไปมีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดเขาไม่ชอบเมทินีเลยครับคุณผู้ชมแล้วปี 40 เนี่ยแววพันธ์กับทรงยศก็มีลูกชายลูกสาวด้วยนะมีลูก2คนผู้ชายคนผู้หญิงคนครับคุณผู้ชมมีเรื่องกันหนักหน่วงแต่ว่าท้ายที่สุด ก็ดีขึ้นครับเช่นเดียวกันกับเวอร์ชันนี้ก็มีเรื่องกันหนักหน่วงแหละแต่นี่เชื่อว่าสุดท้ายเมื่อหันกลับมาคุยกัน มันจะดีขึ้นเมื่อเข้าใจว่าเมทินี ไม่ได้เป็นเมียอีกคนหนึ่งของทรงยศแววพันธ์ก็น่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วครับคุณผู้ชมและปี 40 ครับคุณผู้ชมเจนเจนจีราน้องสาวของเมทินีกับหมอพรพันธ์เขามีการมั่นกันเขารักกันนะครับแล้วก็อาจจะมีงอนกันบ้างแต่สุดท้ายก็ดีกันแต่ว่าปี 65 เนี่ยจะความสัมพันธ์ของหมอพรพันธ์กับเจนเจนจีราจะยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแต่เริ่มมีคุยกันมีใกล้ชิดกันมีเริ่มแบบพูดคุยกันมากขึ้นเชื่อว่าความสัมพันธ์จากนี้ก็อาจจะดีขึ้นและเขาน่าจะเป็นคู่กันแม้แต่ปี 40 ที่เขามั่นไปก่อนแล้วนะครับมั่นไปก่อนคู่ของเมทินีกับพี่ภาคหรือพงศธรซะอีกนี่เป็นความแตกต่างที่จากที่ดินมองเห็นมาอาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นความแตกต่างข้ออื่นที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมก็มาแสดงความเห็นคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าพูดถึงเจนจิรากับหมอพรพันธ์นี่คือเจนจิรากับหมอพรพันธ์ทั้ง3เวอร์ชันเลยนะครับนี่คุณหน้าคุณตากันหรือเปล่า และชวนดูสดไปด้วยกันนะครับกับละครสายรุ้งเวอร์ชั่นล่าสุดทุกคืนวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:30 นทางช่องวัน 31 และคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกดูทางทีวีสามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอป oneD และยังสามารถดูละครสายรุ้งย้อนหลังทุกตอนได้ทางแอป oneD ด้วยละครจบปุ๊บเขาลงให้ดูย้อนหลังทันทีเป็นที่แรกดูฟรีโหลดแอปก็ฟรีภาพก็คมชัดด้วยนะครับและถ้าคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนติดตามกับดินได้ทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับขอให้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ดีของคุณผู้ชมทุกคนเลยวันนี้ไปแล้วพบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ